สวัสดีค่ะนักเรียนคะ คุณครูปรียารัตน์บุญลักษณ์นะคะ วันนี้มาพบในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ นักเรียนคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ที่จะเรียนกันในวันนี้ ก็จะมี หนึ่ง หนังสือเรียนนะคะ รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สอง ก็คือ สมุด สมุดจดบันทึกของรายวิชาสังคมนะคะ ที่ของนักเรียนเองนะคะ สาม อุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ เป็นปากกาดินสอ ยางลบไม้บรรทัด นักเรียนเตรียมความพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นกันได้เลยนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ เรามารู้ความเป็นมาของวัฒนธรรมไทยกันเลยนะคะ วัฒนธรรมไทยก็คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่เป็นเอกลักษณ์หรือลักษณะประจำชาติไทยนั้น เป็นผลมาจากบรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ สั่งสม และถ่ายทอดให้ลูกหลานสืบต่อกันมา เป็นระยะเวลายาวนาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของวัฒนธรรมไทยกันนะคะ วัฒนธรรมไทยก็คือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ ดังนั้นวัฒนธรรมไทยจึงแผ่เป็นแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่มีการสั่งสม ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และถ่ายทอดสืบต่อกันมานั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากเรารู้ความหมายของ วัฒนธรรมไทยนะคะ เรามารู้ต่อไปเลยว่า ประเภทของวัฒนธรรมไทยมีอะไรบ้างนะคะ มีดังนี้นักเรียน ก็คือ วัฒนธรรมทางภาษา นักเรียนมาดูซิ วัฒนธรรมทางภาษาของคนไทยเนี่ย เรามีภาษาไทยเป็นของตนเอง และทั้งภาษาพูดนะคะ ภาษาเขียน อ่า ต่อไป เป็นเรื่องของ วัฒนธรรมทางด้านวัตถุนะคะ ดูซิวัฒนธรรมทางด้านวัตถุ คือการเกิดเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และได้สืบต่อกันมาเช่น หัตถกรรม สถาปัตยกรรม เดี๋ยวครูขยายความคำว่าหัตถกรรม ก็คือ การทำชิ้นงานจากมือ เช่น การถัก นะคะ การถัก การทอ การสาน เรียกว่าหัตถกรรมนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรม ก็คือ ความหมายก็คือการก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างโบราณสถาน จะเรียกว่าสถาปัตยกรรมนะคะ จากนั้นเรามาดู เรื่องที่สาม วัฒนธรรมทางด้านจิตใจ นะ เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับความคิด ความเชื่อ ความศรัทธาต่อศาสนา ศีลธรรม แล้วก็จริยธรรมนั่นเอง ต่อไปเรามาดูส่วนที่สี่ วัฒนธรรม ทางขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ก็คือเช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงที่เราได้เข้าร่วมประเพณีกันทุกๆปีนะคะ ค่ะนักเรียนคะ ถึงตอนนี้แล้วเรามาดูซิว่าวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างไร ดูตามภาพนะคะ ในด้านของพระพุทธศาสนา คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ มีการทำบุญในโอกาสต่างๆ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุ ด้านต่อไปในด้านของภาษาไทย ใช้เป็นภาษาราชการในการติดต่อสื่อสาร แม้ว่าในแต่ละภูมิภาคจะมีภาษาถิ่นที่แตกต่างกัน แต่คนไทยก็สามารถสื่อสารกันได้นะคะ ส่วนด้านต่อไปนะคะ ในเรื่องของมารยาทไทย เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตากรุณา เกรงใจ รักสงบ และมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ ส่วนด้านต่อไปเลย ศิลปะแขนงต่างๆนะคะ ศิลปกรรมแขนงต่างๆ เป็นแรงบันดาลใจสร้างสรรค์ศิลปกรรมทั้งด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม วรรณกรรม และนาฏกรรมนะคะ ครูขยายความไปแล้วนะคะว่าสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้าง ครูยกตัวอย่างเช่น วัดโบสถ์วิหารนะคะ ประติมากรรมก็คือการปั้น ปั้นด้วยมือนะคะ เป็นการปั้นรูปเหมือนปั้นพระพุทธรูปนะคะ จิตรกรรมก็คือการวาด วาดเช่นวาดภาพวาดพระพุทธประวัติบนฝาผนังโบสถ์นะคะ วรรณกรรมก็ได้แต่การแต่งเรื่องนะคะ หรือการแต่งกลอนต่างๆ และนาฏกรรมก็คือการแสดงในในการแสดงของสิ่งโบราณนะคะ ในเรื่องของการรำการไล่การขับร้องอย่างนี้นะคะ ส่วนต่อไปเลยในเรื่องของประเพณีนะคะ ประเพณีเนี่ยและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม ก็อย่างเช่นนะคะ พิธีแรกนาขวัญ พิธีทำขวัญข้าว พิธีไหว้พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ต่อไปนักเรียนเรามารู้จักคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยกันดีกว่านะคะ คุณค่าของวัฒนธรรมไทยอันดับแรกนะคะ ก็คือเป็นเป้าหมายสำคัญในการดำเนินชีวิตนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมสังคม ต่อไปเป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมนะคะ แล้วก็ตอบสนองความต้องการทางด้านร่างกายและจิตใจ หล่อหลอมบุคลิกภาพสมาชิกของสังคมให้เป็นไปทางที่ดี และสุดท้าย ก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เรามาดูซิว่า ประเทศไทยของเรานะคะ มีคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทย ดูเลยนักเรียน ศึกษาและนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสม ร่วมการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร่วมการสืบสานวัฒนธรรมไทย ร่วมเผยแผ่วัฒนธรรมไทยให้ชาวโลกได้รู้ ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันในเรื่องของวัฒนธรรมไทย มาดูเลยนะคะ ในสิ่งแรกที่เป็นน่าภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยก็คือในเรื่องของภาษาไทยนะคะ เรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมทางด้านวัตถุ อย่างเช่น โบสถ์ วิหาร วัด วัดสวยงามนะคะ ต่อไปวัฒนธรรมทางด้านจิตใจ ก็คือ การได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ส่วนอีกด้านก็คือด้านทางขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีตามท้องถิ่นต่างๆนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ เราก็มาเรียนกันถึงเกือบจะท้ายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนำสมุดวิชาสังคมขึ้นมาเลยนะคะ เรามาทำใบงานลงในสมุดกันดีกว่านะคะ ใบงานที่ สองจุดสิบเอ็ด เรื่องประเภทของวัฒนธรรมไทย คำชี้แจง ให้นักเรียนพิจารณาข้อความในตาราง ว่าจัดอยู่ในวัฒนธรรมประเภทใด แล้วขีดเครื่องหมายถูก ลงในช่องประเภทของวัฒนธรรมไทยนะคะ ย้ำลงทำในสมุดวิชาสังคมนะคะ เราจะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน